สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับเดี๋ยวพากันไป ตะเวนรอบๆบ้านลุงพลกันนะครับผมเดี๋ยวไปกับน้องเปรี้ยวกันครับ ลงไป น้องเปรี้ยว เร็วๆ มามามาเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว น้องเปรี้ยวจะวิ่งมาไหมนะ มาเร็ว มาแล้วครับน้องเปรี้ยวมาแล้ว น้องเปรี้ยวจะไปลาดตระเวนแล้ว <laughs> มาแล้วนะครับขึ้นรถเลยเปรี้ยวขึ้นรถเร็ว เร็วเร็วขึ้นรถเร็ว อ่ะ ไม่ยอมขึ้นรถอีก อ่ะขึ้นรถขึ้นรถอ่าขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปลาดตระเวนกับน้องเปรี้ยวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลาดตระเวนกับน้องเปรี้ยวนะครับ พาน้องเปรี้ยวไปขี่รถเล่นด้วยนะครับถือโอกาส อ้าวไป น้องเปรี้ยวขี่รถเล่นกับพ่อนะครับ อืม เอาไปแล้วนะครับผม แล้วก็ไปเส้นทาง กกตูมครับ ดูวิวทิวทัศน์ระหว่างทางนะครับผม อ๋อ น้องเปรี้ยวยืนเลยนะครับผม ยืนเลยครับ เจอกับนักปั่นจักรยานนะครับผม สาวนักปั่นคนสวยนะครับหุ่นดี โอ้โห ไปแล้วนะครับผม นักปั่นจักรยาน เห็นปั่นทุกวันเลยนะครับผม เปรี้ยวก็วิ่ง น้องเปรี้ยวก็ขี่รถ วิ่งไปกับพ่อขี่รถกับพ่อนะครับผม ช่วงนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไป อ่า โอ้โหทุ่งนานะครับ โอ้เขานะครับ อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับผม แสงเข้ากล้องมาก น้องเปรี้ยว ฝนทั้งตั้งเขามาแล้วนะครับผม เมฆดำแล้ว มาแล้วครับเมฆ เมฆฝนมาแล้วนะครับผม เที่ยว ลาดตระเวนกับพ่อนะครับวันนี้ ด้านหน้า ด้านหน้าบ้านลุงพลก็มี สาวๆแอดมินนะครับสาวสวยสองท่านนั่งอยู่หน้าบ้าน ป้าดา ยายหวังนะครับ ไปหลังบ้านลุงบ้างเนาะ หลังบ้านลุง อ่ายายซอยังอยู่เฝ้าอยู่นะครับไม่ไปไหน ครับ พาเปรี้ยวไป ขี่รถเล่นนะครับผม ขี่รถตะเวนนะครับรอบๆบ้านลุง อันนี้เราก็มาถึง ข้างๆหลังบ้านลุงเนาะ ดูแลความเรียบร้อยนะครับผม หลังบ้านลุงพลก็ไม่มี อะไรครับผมปกตินะครับผม ปกติ ครับปกตินะครับไม่มีอะไรไม่มีเหตุการณ์อะไรเนาะ ปกติ นมเปรี้ยวไปดมอะไรอีกล่ะ อ่ะ ฮะ เปรี้ยวเปรี้ยวสำรวจอะไรเปรี้ยว เปรี้ยวได้กินอะไรลูก อ่ะมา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  ไปต่อไปเร็วๆเปรี้ยวไป ไปต่อ น้องเปรี้ยวจะเล่นกับพี่โป้นะครับ อยากเล่นกับพี่ปีโป้นะครับ อ่าเชิญพี่ปีโป้เล่นแล้ว พี่ปีโป้อย่ากัดน้องนะครับอย่ากัดน้องนะครับ เอาไปไปเล่นกับพี่ปีโป้นะไป โอ้ไม่ต้องมาหยอกพ่อไม่ต้องมาหยอกพ่อเอาไปเล่นกับพี่ปีโป้นู่น เอาเอา พี่โอเก่งเก่งครับผมเก่งนะครับพ่อ ผมเก่งนะครับผมอยากโดดแต่หาพ่อนี่ <laughs> น้ำเปรี้ยว เอาเอาเอา เอาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอามาเร็ว น้ำเปรี้ยวไม่เล่นกับปีโป้ลูก ไม่เล่นกับปีโป้ล่ะครับ ทำไมเปรี้ยวไม่เล่นกับโป้ล่ะครับ เอา เอาอยากเล่นกับพ่อ อยากเล่นกับพ่อ เอาอยากเล่นกับพ่อ หืม เอา อยากเล่นกับพ่อเอา นมเปรี้ยวนะครับ ผมเก่งนะครับ ผมเก่งนะครับ เปรี้ยว เปรี้ยว บรรยากาศตอนใกล้จะค่ำนะครับ เปรี้ยวก็มานอนเล่น เปรี้ยวครับ น้องเปรี้ยวครับ น้องเปรี้ยวไปเที่ยวไหนมาบ้างครับ อืม เหงา เหงา ผมนมเปรี้ยวนะครับ ผมหาเพื่อนเล่นไม่มีครับ เพื่อนเล่นหายหมดครับ เดี๋ยวพ่อต่อจะพาไปเที่ยวนะครับ พ่อปอพ่อต่อพาไปขี่รถ สองสามรอบแล้ววันนี้ หลายรอบแล้วนะครับ เออ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวคิดถึงแม่หรือเปล่า มองหาแม่หรือเปล่า ตื่นมาก็ไม่เห็นแม่แล้ว <laughs> อยู่แต่กับพ่อแล้วนะครับ มองมองใหญ่เลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ